สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Timex T80 x PAC-MAN กันนะครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่หลายๆคนเล็งๆกันอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้เลยนะฮะ โดยที่เรือนนี้แน่นอนว่ามันมีจุดเด่นตรงที่มันมีการไป collaboration กับตัวเกมชื่อดังในอดีตเลยนะครับ ซึ่งวัยรุ่นที่เกิดปีประมาณ 1980 เป็นต้นไปนะ เหมือนกับผมเนี่ยไม่รู้เรียกวัยรุ่นได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ก็จะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเกมฮิตแบบระดับโลก แล้วก็แบบคนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีมากับตลับเกม มีมากับ100 in 1 500 in 1 อะไรแบบนี้มันก็จะมี Pac-Man มาด้วยนะครับ แน่นอนว่าพอ Pac-Man เนี่ยมันกลับมาอยู่บนตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะย้อนอดีตนะฮะนึกถึงวันวานในสมัยก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกตัวนาฬิกากันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันก่อนนะฮะเพราะว่ากล่องเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะเพราะเดิมทีเนี่ย Timex กล่องมันก็จะยาวๆทั่วไปใช่ไหมฮะหรือว่ากล่องเล็กๆแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นกล่องที่มีดีไซน์เป็น Pac-Man แบบนี้เลยนะครับคือด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นดีไซน์แบบด่านของ Pac-Man นะเพราะว่าเกมเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆเกมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว่านี้นะครับอันนี้ก็จะแบบทำมาให้มันดูยาวๆดูเท่ๆดีนะมีโลโก้ Timex X Pac-Man นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเขียนว่า T80 เป็นชื่อของรุ่นนี้จริงๆนะครับเป็นรุ่นพื้นฐานที่เขามา collab กับตัวนี้แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือตัวสไลด์ของเขาอะฮะมันจะเป็นหน้า Pac-Man แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีจุดจุดจุดด้านซ้ายแบบนี้ซึ่งมันก็จะแบบเป็น detail เดียวกันในเกมแหละที่ Pac-Man เขาจะต้องกินไอ้เม็ดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับด้านในเนี่ยก็ไม่มีอะไรละนะครับรอบๆก็จะมีโลโก้ Pac-Man มีอะไรแบบนี้รวมๆปนๆกันไปนะครับกล่องนี่คือค่อนข้างจะเท่ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับตัวนาฬิกานะครับ T80 เนี่ยมันเป็นนาฬิกาในรุ่นพื้นฐานมากๆเลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆนะมันเป็นนาฬิกาในราคาถูกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะเรียกได้ว่ามันจะไปพอๆกับตระกูล Casio F91 หรือว่ารุ่นถูกๆมากๆของ Casio เลยก็ว่าได้นะฮะแต่ทาง Timex เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบางอย่างที่ดูดีกว่า Casio ถูกๆแบบนั้นนะครับเริ่มจากดีไซน์ของหน้าปัดเรือนนี้ก่อนเลยเนี่ยเราจะเห็นว่ารอบๆเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ของตัว Pac-Man มาแบบนี้นะฮะก็จะเป็น Pac-Man อยู่ด้านซ้ายบนแล้วก็ทำท่ากำลังจะกินเม็ดไอ้กลมๆเนี่ยวิ่งมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นเอเลี่ยนหลากหลายสีอยู่รอบๆแบบนี้เลยนะครับโดยที่เรือนเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับทำให้มันมีความเป็น Pac-Man มากขึ้นก็คือปุ่มด้านบนขวาเนี่ยพอเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บนะมันจะมีการเล่นเสียงเป็น Pac-Man แบบนี้ คือพอเรากดค้างไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเล่นธีมของตัว Pac-Man แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆเลยใครที่แบบชื่นชอบ Pac-Man อยู่แล้วนะสามารถกดเล่นได้แบบเพลินๆทั้งวันเลยนะฮะแต่แน่นอนว่าระวังแบตเตอรี่หมดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะที่ผมว่ามันดูเจ๋งแล้วก็ดูแบบเอาจริงๆมันก็ใช้งานอะไรไม่ค่อยได้นะแต่มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกนึกถึงตัวเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนตัวกระจกของนาฬิกาเนี่ยจริงๆมองเผินๆไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมองด้านข้างนะจะเห็นว่ามันมีความโค้งด้วยนะครับคือมันเป็นกระจกที่แบบเวลาลูบๆดูจะรู้สึกถึงความนูนความโค้งที่แบบดูมีลูกเล่นดูมีความเก๋ๆดีเหมือนกันนะฮะส่วนปุ่มด้านล่างขวาเนี่ยเป็นปุ่ม Indiglo นะฮะก็คือเป็นปุ่มเรืองแสงนั่นแหละเวลาเข้าที่มืดนะกดปั๊บเนี่ยสว่างขึ้นมาเป็นสีฟ้าแบบสวยงามเลยนะครับถ้าเกิดปล่อยปั๊บมันก็ดับเลยนะไม่ได้กดมาแล้วแบบค้างนานๆเหมือนกับพวก G-Shock Casio นะครับส่วนปุ่มด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นปุ่มที่ไว้ตั้งเวลานะตั้งนู่นตั้งนี่ได้เลยแล้วก็ปุ่มซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เข้าโหมดต่างๆนะครับ กดไปทีนึงปั๊บเนี่ยอันนี้เข้าโหมดตั้งเวลาปลุกนะครับกดไปอีกทีนึงเข้าโหมดจับเวลานะฮะแล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยกลับมาโหมดแสดงวันที่ละซึ่งเรือนนี้ง่ายๆเลยฟังก์ชันมีแค่ 3 อย่างนะครับจับเวลาตั้งเวลาปลุกแล้วก็แสดงวันที่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะส่วนตัวเคสของเรือนนี้จากเว็บไซต์อ่ะบอกว่าเป็นเรซินนะครับเวลาบีบๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้นะว่ามันไม่ใช่พลาสติกที่แข็งมากแข็งกระโป๊กเป็นโพลิเมอร์อะไรแบบนี้แล้วก็มีการชุบเงามาค่อนข้างจะแบบโอเคดูเข้ากับตัวสายดีส่วน case size ของเรือนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 34 มิลนะฮะเกือบๆ35 ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.5 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยก็เล็กตาม case size เลยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 43 มิลเท่านั้น ซึ่งตัวเคสว่ากันตามตรง ผมว่ามันก็เป็นเคสที่ค่อนข้างจะธรรมดานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยราคาประมาณเนี้ย Timex เขาก็น่าจะให้แบบพวก stainless steel อะไรมาได้แล้วนะฮะ แต่เนี้ยมันก็เหมือนเป็นแค่เรซินชุบสีมา ซึ่งมันก็มีข้อดีตรงที่มันเบาแหละ แต่ว่ามันก็จะมีแอบคิดนิดนึงอะว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ได้เป็น stainless steel มาสักทีนะอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งฝาหลังเนี่ย อันเนี้ยเป็น stainless steel นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับพวก Casio ในรุ่นแบบเริ่มต้นเนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณนี้กัน ส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีโลโก้ Timex แล้วก็มีโลโก้ Pac-Man อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ สเปคการกันน้ำเนี่ยก็บอกไว้ว่ากันน้ำได้ 30 เมตรนะฮะ มี lug size บอกไว้ด้วยนะฮะ lug size 18 มิลนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็มีสเปคฐานบอกไว้นะ ใช้แบบ CR 2016 นะฮะ มาดูส่วนของสายกันบ้าง สายเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ คือหน้าตาของมันเนี่ยมีความวินเทจมากๆเลยนะ คือเราอาจจะไปคุ้นเคยกับสายสไตล์ Jubilee นะครับ ที่แบบข้อข้างๆมันจะแบบด้านๆหน่อยนะ แล้วข้อกลางมันจะเงาๆ แต่ตัวเนี้ยมันก็กึ่งๆจะเป็น Jubilee นะ แต่ว่ามันเป็นสายที่มันมีความแฟลตมากๆเลยอะคือมันจะไม่มีส่วนนูนหรือว่าส่วนโค้งขึ้นมาแบบ Jubilee แบบที่เราเคยเห็นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์สไตล์แบบเนี้ยมันจะดูวินเทจดูย้อนยุคมากๆนะฮะ ก็คือเข้ากับตัวเรือนได้ดีมากเลย แล้วก็เข้ากับตัวเกมด้วย คือปกติผมจะไม่ค่อยชอบสายแบบนี้นะ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะฮะ เวลาซื้อ Timex Q มาหรือว่าซื้อรุ่นอื่นๆที่สายหน้าตาแบบเนี้ยดูแบบขัดหูขัดตามากอะแต่ตัวเนี้ยกลับรู้สึกว่าเข้ากับนาฬิกาอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นดีไซน์ที่แบบมันย้อนยุคมันมีความเรโทรมีความวินเทจนะฮะ ส่วน buckle ของสายเนี่ยก็จะเป็นการปรับที่เราต้องดึงสลักตรงนี้ขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ซึ่งก็ปรับได้ค่อนข้างจะหลายไซส์เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ เดี๋ยวยังไงผมลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ buckle เนี่ยก็มีตัว Pac-Man ที่กำลังกินเม็ดกลมๆอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็กำลังไล่งับเอเลี่ยนอยู่ คือ Pac-Man มันจะไล่งับเอเลี่ยนได้ต่อเมื่อไปกินเม็ดพิเศษอะที่มันแปลงร่างเป็นตัวแบบเทพๆอะนะฮะ มันก็จะวิ่งไล่งับเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยนก็จะวิ่งหนีแทน แต่ปกติเนี่ยต้องหลบเอเลี่ยนกันแบบจริงจังเลยนะฮะ คือโดนไม่ได้โดนทีเดียวก็ตายเลยนะครับ พอขึ้นข้อมือก็ออกมาประมาณนี้นะฮะ คือผมชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่หน้าปัดของเขาอะมันจะมีความติดเขียวๆแบบเนี้ย คือเวลามองบางมุมอะมันก็จะออกเขียวๆออกแบบดูเป็นนาฬิกายุคเก่า ดูเป็นนาฬิกาเรโทรอะซึ่งสำหรับคนที่ใช้งานเรือนนี้นะ ก็แน่นอนแหละมันเป็นการแสดงนะว่าเราก็เป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ มันคงจะไม่ได้เป็นนาฬิกาที่จะเหมาะไปงานทางการ หรือว่าไปงานที่แบบมันต้องการความจริงจังนะ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ดูขี้เล่นมากๆนะฮะ เป็นนาฬิกากิมมิคสุดๆอะคือใส่เรือนเนี้ยมันใส่ไปเพื่อแบบเอาไว้ได้คุยกับเพื่อน เอาไว้ให้เพื่อนดู เอาไว้แบบ โชว์ความภาคภูมิใจของเราว่าเราแบบชอบเกมนี้อะไรแบบนั้นเลยนะครับ ดังนั้นมันก็ค่อนข้างจะเฉพาะทางหน่อยนะฮะ ซึ่งผมว่าภาพรวมของนาฬิกาเรือนนี้มันก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่สวยเลยแหละ แล้วจริงๆเนี่ยเขาจะมีอีก 2 สีด้วยนะครับ ก็คือสีดำกับสีทองนะ ซึ่งจริงๆสีทองนี่ก็แอบสวยใช้ได้เลยนะฮะ แต่สีดำเนี่ยสำหรับผมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้มๆดูมืดๆไปหน่อยนะ ใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกซื้อดูได้นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดเราเลือกซื้อสีทองหรือสีดำมาเนี่ยปัญหามันจะมีนิดนึงตอนที่เปลี่ยนสาย เพราะว่าเรือนเนี้ยจริงๆมันก็ยังพอเปลี่ยนสายได้นะฮะ สีเงินเนี่ยมันยังพอเปลี่ยนสายได้ง่ายกว่าชาวบ้านหน่อย ว่าแล้วก็ยังไงเปลี่ยนสายให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ พอเหลือแต่เคสนี่แบบอย่างเบาเลยนะครับ คือแบบเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของเรซินจริงๆเลย เดี๋ยวผมขอเริ่มจากสายที่มันเป็นเหล็กถักก่อนนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นการเพิ่มความวินเทจแล้วก็มีความ luxury เพิ่มมานิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะ ออกมาเนี่ยประมาณนี้เลย เอ้ยนี่ผมว่าโอเคเลยนะ คือเอาจริงๆแอบชอบกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ คือสายแบบเมื่อกี้ที่เขาให้มากับตัวนาฬิกานะ ผมว่าสายอ่ะมันอาจจะดูเด่นกว่านาฬิกาไปหน่อย แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันทำให้แบบดูคุมโทนละ ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะอะแล้วก็สวยด้วยนะครับ เล่นแสงกำลังดีมาก เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสายต่อไปกันอย่างรวดเร็วให้ดูนะฮะ อันนี้มันอาจจะเงินเงินเงาเงาเหล็กๆคล้ายๆตัวเดิมนะครับ เลยให้ดูแค่แป๊บเดียวแล้วกัน แต่ตัวต่อไปเนี่ยผมจะลองเป็นสายหนังดูนะครับ ซึ่งสายหนังเนี่ยก็ต้องหาสายหนังที่มันบางๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตัว lug ของเขาอะมันไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะ แล้วก็ตัวรูมันอาจจะแบบค่อนข้างจะชิดขอบด้านในไปหน่อยอะถ้าเกิดสายมันหนาเกินไปมันจะยัดไม่เข้านะครับอ๋อใช้ได้นะครับ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะไปด้วยกันได้ดีนะ เพราะว่านาฬิกาหน้าตามันดูดิจิตอลมากนะฮะ เจอกับสายหนัง calf เรียบๆนิ่มๆแบบนี้ ก็โอเคเลยอะดูแบบ casual ดูแบบชิลๆมากขึ้นนะฮะ คือมันก็ยังพอจะเนียนเป็นนาฬิกาใส่ทำงานได้แล้วอะแบบเนี้ยนะครับ ไม่ได้ดูวินเทจจัดเกินไปค่อนข้างจะสุภาพเรียบร้อยนะฮะ ก็ลองไปเปลี่ยนสายก็ดูนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำว่าเป็นสายตระกูลวินเทจหรือว่าอะไรที่แบบมันมีความเรโทรย้อนยุคอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเข้ากับตัวนาฬิกาได้ดีเลย ส่วนราคาของเรือนเนี้ยจากราคาป้ายนะเขาขายที่ 4,500 บาทนะฮะ ซึ่งราคาป้ายจริงๆก็ค่อนข้างจะตั้งสูงไปนิดนึงนะฮะ แต่เวลาเราซื้อจริงเนี่ยมันก็จะมีการลดราคาลงไปค่อนข้างจะเยอะอะอย่างบางทีมี 30% 50% เลยก็มีนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมว่าเราจะซื้อได้ในราคาประมาณสัก 2,000 กว่าๆหรือประมาณ 3,000 ต้นเท่านั้นนะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็พอๆกับพวก Timex ที่เขาขายที่ต่างประเทศเลย ราคามันก็จะประมาณนี้แหละ อย่างใน Shopee ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย Shopee นี้ลดเยอะมากเลยนะฮะ ลดเยอะกว่าในห้างอีก ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ